คุณเคยมีปัญหาเหล่านี้หรือไม่ เวลาทอดไข่ ทอดหมู ทอดเนื้อ หรือทอดอะไรก็ตามที่ต้องใช้น้ำมันในปริมาณมากๆ นอกจากจะสิ้นเปลืองน้ำมันไม่พอ ยังทำให้กระทะเกิดคราบมันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ กลายเป็นปัญหาระดับชาติที่ต้องเจอกันทุกบ้าน เรียกได้ว่าทอดเสร็จแต่ละครั้งก็คือล้างกันมันมือ ล้างไม่สะอาดก็เสี่ยงเกิดสารพิษตกค้าง เป็นอันตรายต่อสุขภาพในระยะยาวอีกต่างหาก แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เพราะในวันนี้ทีวีไม่มีจะแดกขอนำเสนอ กระทะควายเลียคิง สุดยอดนวัตกรรมกระทะแห่งมวลมนุษยชาติ ด้วยเทคโนโลยีวิถีชาวบ้าน และการเคลือบสารตัวดีกับที่ใช้ในโฟมล้างหน้ามากกว่า 50 ชั้นทำให้การทำอาหารโดยเฉพาะเมนูทอดกลายเป็นเรื่องง่าย ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันเลยสักหยดก็สามารถทอดได้ แต่จะกินได้หรือเปล่านี่ก็อีกเรื่อง กระทะควายเลียคิงไม่ได้มีดีแค่เรื่องทอดอย่างเดียว เพราะกระทะใบนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้กับการทำอาหารทุกรูปแบบ ด้วยดีไซน์การออกแบบที่เรียบหรูดูทันสมัยแต่ใช้ไม่ได้จริง ออกแบบโดยดีไซเนอร์ชื่อดังที่เคยมีผลงานการออกแบบกระทงให้โรงเรียนตอนป .6 จนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 3 เพราะทั้งโรงเรียนมีส่งประกวดอยู่แค่ 3 คนมาแล้ว อีกทั้งยังผลิตโดยใช้วัสดุชนิดเดียวกับที่ใช้ทำยานอวกาศทำให้กระทะใบนี้ไม่ติดไฟและไม่นำความร้อนนั่นเอง แต่ไม่ต้องตกใจไป เพราะถ้าอยากให้มันร้อนเร็วๆ ก็แค่เร่งเตาแก๊สหรือเตาไฟฟ้าของท่านให้แรงขึ้นแค่นั้นเอง เท่านี้ท่านก็จะได้กระทะที่ร้อนมากพอจะต้มมาม่าได้แล้ว ใช่แล้วครับ ท่านฟังไม่ผิด กระทะใบนี้สามารถต้มมาม่าได้ ผัดกระเพราก็ได้ ย่างเนื้อก็ได้ จุ่มชาบูก็ได้ เอามาตีแทนไม้ปิงปองก็ได้ ทำความสะอาดบ้านก็ได้ ขุดหลุมปลูกต้นไม้ก็ได้ เอาไปฟาดกระบาลคุณลุงแถวบ้านก็ได้ และอื่นๆอีกมากมาย แล้วแต่ท่านจะคิด แต่สิ่งที่เป็นจุดขายสำคัญของกระทะควายเลียคิงจริงๆก็คือทำอาหารแล้วกระทะไม่มัน เพราะไม่ได้ใส่น้ำมันมาตั้งแต่แรก ถึงจะมีไขมันจากเนื้อสัตว์ที่ไหลออกมาสัมผัสกับตัวกระทะ แต่มันก็จะระเหยขึ้นสู่อากาศโดยใช้เวลาไม่นานเกินรอ และท่านก็จะได้อาหารจานโปรดที่ไม่เหลือแม้แต่ความมัน เพราะมันกินไม่ได้มาแบบแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย กระทะควายเลียคิงราคาปกติอยู่ที่2บิตคอยน์ซึ่งถือว่าถูกมากๆ เมื่อเทียบกับคุณภาพที่ท่านจะได้รับ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าท่านโทรเข้ามาภายใน 20 สายแรก รับไปเลย ไมโครโฟน BM 800 ไมโครโฟนชื่อดังที่นักร้องมือใหม่ใช้กันทั่วบ้านทั่วเมือง ท่านจะได้เอามาใช้ร้องเพลงระหว่างทำอาหาร และจะได้อัดคลิปไว้ดูเล่นได้นั่นเอง แต่ท่านก็อาจจะสงสัยว่า ถ้าจะให้อัดคลิปร้องเพลงตอนทำอาหาร แล้วทำไมไม่แถมกล้องวิดีโอกับขาตั้งกล้องมาด้วย ซึ่งคำตอบก็คือ งบเราหมดแล้วครับ ทีแรกกะจะไม่แถมอะไรเลยด้วยซ้ำแต่กลัวลูกค้าไม่มีอะไรทำเลยต้องแถม อีกอย่างไมค์ BM 800 มันไม่เหมาะจะเอามาถือร้องตอนทำกับข้าว เพราะงั้นลูกค้าต้องซื้อขาตั้งหนีบโต๊ะมายึดมันไว้ด้วย นี่ยังไม่รวมสายต่อเข้าโทรศัพท์อีกนะ เบ็ดเสร็จรวมกันราคาน่าจะเกือบพัน ซึ่งก็อาจจะขึ้นไปแตะถึง 3-4 พัน ถ้าลูกค้าดันทะลึ่งบ้องไปซื้อขาตั้งตัวแพงมาใช้กับไมค์ราคาหลักร้อย แต่ไม่ต้องกังวลไป ลูกค้าช่องเรารวยอยู่แล้ว แค่นี้ซื้อได้สบายสบาย ของแถมทั้งหมดนี้มีมูลค่า 500 บาท แต่ถ้าท่านโทรมาภายใน 20 สายแรก ท่านก็จะได้ชุดนักร้องในคราบพ่อครัว starter pack ทั้งหมดนี้ไปในราคาเพียงแค่ 2 บิตคอยน์เท่านั้น เท่านั้นยังไม่พอ ถ้าท่านโทรเข้ามาแล้วบอก call center ว่า GG Easy ท่านก็รับไปเลยฟรีๆอีกหนึ่งชุด ของแถมเหรอ เปล่าส้นตีน โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ไม่ได้มีมาให้เห็นบ่อยๆ เพราะสินค้าที่เรารับเข้ามานั้นมีปริมาณจำกัด และหากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาที่หมายเลข เบอร์อะไรวะ เฮ้ย ไอคอลเซ็นเตอร์ ช่องเราเบอร์อะไรวะ เบอร์อะไรพี่ ช่องเรายังไม่ได้จ่ายค่าโทรศัพท์ของปีที่แล้วเลย ตอนนี้เขายกเลิกเบอร์ช่องเรามาตั้ง 8 เดือนแล้วนะ เอ้า แล้วทำไมไม่มีใครบอกกูอ่ะ ก็เพราะว่าพี่อะโดนไล่ออกแล้วไง